สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ ศิลาสิทธิ์ นักศึกษาสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้จะมาทำคลิปการเก็บตัวอย่างดินและการคำนวณดินในพื้นที่ครับ โดยอุปกรณ์เก็บตัวอย่างดินก็คือไซคอครับ ค้อนยาง และจอบหรือเสียมก็ได้ครับ การเก็บตัวอย่างดินนะครับ เราจะนำไซคอวางเรียบกับพื้น และนำค้อนยางไปตอกให้ไซคอเสมอพื้นดินครับ
ลงให้กูไหมเนี่ย
หลังจากไซคอเสมอพื้นดินแล้ว เราจะนำใช้จอบหรือเสียม มาทำการงัดไซคอขึ้นครับ
กูเสียจอบแกหักว่ะ หักไหม
หลังจากที่เรานำไซคอขึ้นจากพื้นได้แล้ว เราจะนำไม้บรรทัดหรือวัตถุแข็งๆมาปัดหน้าดินออก หรือว่าทำให้พื้นดินเรียบครับ
แตกปีนะ
ข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรดึงเศษหญ้าหรือเศษใบไม้ออกนะครับ เนื่องจากจะทำให้ความหนาแน่นของดินหาย
มันมีแต่อย่าง จะกระทางนี้ใช่ไหม จะดู
หลังจากเราเกลี่ยหน้าดินเสร็จแล้ว เราจะนำถุงซิปล็อกมาใส่ดิน ที่เราจะนำไปคำนวณในนี้เลยครับ จากนั้นใช้มือปิดถุงซิปล็อก เพื่อไม่ให้อากาศเข้าครับ สูตรหาความหนาแน่นของดินในกระบอกก็คือ พาย r กำลังสอง คูณด้วยความสูง ก็จะได้พาย r กำลังสองคูณด้วย 3 พายคูณด้วยรัศมี รัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางคือ 4 เซนติเมตร ก็จะได้พายคูณด้วย 2 ยกกำลังสอง คูณด้วย 3 ค่าพายมีค่าเท่ากับ 22 ส่วนด้วย 7 ก็จะได้ 22 ส่วนด้วย 7 คูณ 4 คูณ 3 ก็จะเท่ากับ 37.71 น้ำหนักดินในกระบอกคือ 50 ก็จะได้ 50 ส่วนด้วย 37.71 ก็จะเท่ากับ 1.33 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ